ในยุค 60 ที่การได้กินเนื้อสัตว์มื้อเทียบเท่ากับการฉลองปีใหม่ มีคนหิวจนต้องแทะเปลือกไม้กิน แต่คุณกลับเข้าป่าล่าสัตว์ครั้งเดียวก็หาเงินได้เป็นพันหยวน ไม่เพียงแต่ได้แต่งงานกับดาวเด่นของหมู่บ้าน ยังรับแม่ม่ายมาอยู่ด้วยอีก2 คน ต่อจากตอนที่แล้ว เมื่อคิดถึงตรงนี้ หวังอันก็ถามขึ้นว่าหนังสัตว์พวกนั้นเพิ่งจะลอกออกมา มันเปียกไปหมดเยอะขนาดนี้พวกคุณจัดการไหวเหรอ เรื่องนั้นพวกเขาจัดการเองไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกังวล เราไม่ต้องไปยุ่ง หวังซุยหันมาพูดอย่างไม่ใส่ใจนัก ดี งั้นอีก2 วันฉันจะเอามาให้หมดเลย หวังอันพูด ผ่านไปครู่หนึ่ง หวังอันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเรื่องของสองพี่น้องคู่นั้นยังไม่ได้จัดการเลย จึงยิ้มแล้วพูดกับอู่ตงว่าพี่อู่ ผมมีเพื่อนสนิทอยู่2 คน อยากจะย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาในอำเภอ ตอนนั้นเรียนเป็นหมอมา พอจะรบกวนช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหมครับ อู่ตงได้ยินก็ของขึ้นทันที พูดด้วยความตกใจทันทีว่าไม่ใช่ผู้หญิงอีกแล้วนะ ไตของนายแข็งแรงดีจริง หาหะคำพูดของอูตงทำให้หวังอันรู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก รีบอธิบายว่าเห็นแล้วน่าสงสารนะครับ แค่ช่วยเฉย หาหะจากนั้นก็เล่าเรื่องสองพี่น้องฟางซิ่วเอ๋อและสองพี่น้องหมาไล่จือ รวมถึงเรื่องที่สองพี่น้องนั่นปล้นน้องเมียของตัวเอง แล้วถูกตัวเองซัดจนพิการ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างคร่าว หาหะทั้งสี่คนของอุตงฟังเหมือนกำลังฟังนิทาน หลังจากฟังเรื่องเล่าของหวังอันจบ ทุกคนต่างมองหวังอันด้วยสีหน้าอ้าปากค้าง เหมือนกับว่าเรื่องที่หวังอันทำนั้นทำให้ทั้งสี่คนตกตะลึงจนพูดไม่ออก หลังจากตกตะลึง อุตงก็ถามด้วยความสงสัยว่า ในย่านนักเลงของอำเภอมีคนหนึ่งชื่อหวังต้าเฟิงจือ ใช่แกหรือเปล่า หวังอันไม่อยากแม้แต่จะยอมรับฉายาของตัวเอง เรื่องที่ไปคลุกคลีกับพวกนักเลงยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมรับ หวังอันรู้ดีว่า การกวาดล้างในอีก2 ปีครึ่งข้างหน้าจะหมดจดขนาดไหน ในชาติที่แล้วของเขา ถ้าไม่ใช่ว่าตอนนั้นกำลังยุ่งอยู่กับพ่อค้าจากทางใต้คนนั้น ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องติดคุกไปด้วย ส่วนจะโดนลูกปืนหรือไม่นั้นก็ไม่อาจรู้ได้ ดังนั้นหวังอันจึงแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจแล้วพูดว่าย่านักเลงเหรอย่านักเลงคืออะไร ผมเคยมีเรื่องชกต่อยอยู่หลายครั้งนะ พวกนั้นจะปล้นผม ตอนที่โดนผมซัดพวกเขาก็เรียกผมว่าไอ้บ้า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นมายังไงพอพูดจบ หวังอันก็พลิกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ กลายเป็นเหยื่อผู้ไม่ยอมถูกรังแก และเป็นแบบอย่างของการลุกขึ้นต่อสู้ อุตงฟังคำอธิบายของหวังอันจบก็อึ้งไปก่อน จากนั้นก็มองหวังอันอย่างไม่อยากจะเชื่อ มองอยู่ครู่ใหญ่แล้วส่ายหัวเบา หาหะ พลางถอนหายใจพูดว่า ไอ้ความสามารถในการโกหกหน้าตายของแกเนี่ย ต้องเคยฝึกมาแน่ หาหะ ถือว่าสุดยอดจริง หาหะ ถ้าฉันไม่บังเอิญรู้เรื่องพวกนี้ ก็คง โดนสีหน้าใสซื่อของแกหลอกไปแล้วจริง หาหะ หวังอันยังคงทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น และยังพูดอย่างขึงขังอีกว่าก็ดูสิ พี่ก็ลองคิดดูสิคนที่กล้าสู้กับ สัตว์ร้ายบนภูเขาทุกวัน แถมยังสู้ได้ดีอีกด้วย แล้วพี่ว่าพวกเขามาปล้นผมผมจะยอมเหรอ ก็ต้องซัดมันสิถูกไหม บทสนทนาของคนทั้งสอง ทำให้อีก3คนที่เหลือเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ต่างก็พากันหัวเราะลั่น มีเพียงอุตงที่ไม่หัวเราะ ยังทำหน้าจนปัญญาแล้วพูดว่าแกเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว แกมันก็แค่นักเลงหัวไม้ เรื่องไร้สาระของพวกแกน่ะ ถูกขึ้นบัญชีดำที่หน่วยงานของพวกฉันนานแล้ว แต่แกนอกจากเรื่องชกต่อยก็ไม่ได้มีเรื่องอื่น แกรีบร้อนปฏิเสธทำไม หวังอันเห็นว่าแกล้งต่อไปไม่ได้แล้ว จึงพูดอ้อมแอมว่า ผมก็แค่คิดว่า อยากจะเป็นเยาวชนดีเด่นอะไรทำนองนั้นน่ะ วัน หาหะ ทำแต่เรื่องผดุงคุณธรรมก็ไม่ค่อยดี วันดีคืนดีเกิดไปเจอคนจริงเข้า ผดุงคุณธรรมไม่สำเร็จ กลับโดนเขาซัดเข้าให้งั้นก็จบเห่เลยสิ พอหวังอันพูดจบ สามคนที่เพิ่งจะหยุดหัวเราะไป ก็หัวเราะอายอีกครั้ง ชี้ไปที่หวังอันแล้วหัวเราะจนพูดไม่ออก มุมปากของอุตงกระตุกเล็กน้อย จ้องมองหวังอันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าแกรู้ไหมว่าฉันทำงานอะไร ในใจหวังอันคาดเดาได้แต่แน่นอนว่าพูดออกไปไม่ได้ จึงตอบอย่างเด็ดขาดว่าไม่รู้ อุตงถามอีกครั้งว่า แล้วไออยากรู้ไหมว่าฉันทำงานอะไร ครั้งนี้หวังอันตอบเด็ดขาดยิ่งกว่าไม่อยาก อุตงถึงกับจนปัญญาพูดว่าให้ตายสิโว้ย คราวนี้อีกสามคนก็หัวเราะลั่นอีกครั้ง ได้ยินหวังซุยพูดไปหัวเราะไปว่าพวกแกสองคน กำลังเล่นตลกอะไรกันอยู่ พูดจบก็หัวเราะต่อไป ตอนนั้นหวังอันก็หัวเราะแล้วพูดว่า โอ๋ย รู้หรือไม่รู้แล้วจะทำไมล่ะ ไหนๆความสัมพันธ์ของเราก็มาถึงขั้นนี้แล้ว พี่จะจับผมส่งเข้าคุกหรือไง อู่ตงได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะทันทีแล้วพูดว่าพูดแบบนี้ก็ถูก เอาเถอะก็แค่กิ๊กสองคนของแกใช่ไหมล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะหาเวลาไปจัดการให้ มะรืนนี้แกมาส่งหนังสัตว์ก็มาหาฉันได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กิ๊ก ไม่ใช่จริงๆพวกเธอเป็นฝาแฝด ผมจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไง หวังอันรีบอธิบาย แต่คำอธิบายนี้มันช่างไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ทั้งสี่คนของอู่ตงไม่เชื่อเลยสักนิด ต่างก็มองหวังอันด้วยสายตาดูแคลน เกือบจะพูดออกมาพร้อมกันแล้วว่า เป็นโสเพณีแล้วยังจะสร้างซุ้มประตูคุณธรรมอีก แม้แต่หวังอันที่หน้าหนาปานนั้น ก็ยังแทบจะรับคำเหน็บแนมของทั้งสี่คนไม่ไหว สายตาพวกนั้นทำให้หวังอันต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุย ไปเราไปดูเนื้อบนเลื่อนกัน คิดหาที่เก็บกันหน่อย หวังอันแซงทำเป็นไม่เห็นสีหน้าของทั้งสี่คน คิดอยู่นานกว่าจะหาข้ออ้างนี้มาได้ ทั้งสี่คนเห็นท่าทีและกิริยาที่ไม่เป็นธรรมชาติของหวังอัน ก็หัวเราะออกมาดังลั่นอีกครั้ง ทั้งห้าคนเดินออกมาด้วยกัน ช่วยกันขนย้ายแพะภูเขาเลียงผา แมวดาว ไก่ป่าและนกโม่ทั้งหมดลงมาจากเลื่อน ของพวกนี้จริงๆแล้วก็ไม่น้อยเลย แพะภูเขา2ตัวรวมกันหนัก 37-18 ชั่ง แมวดาว4ตัวหนักเกือบ20 ชั่ง ไก่ป่า4ตัวหนักเกือบ20 ชั่ง นกโม่4ตัวหนักกว่า2 ชั่ง ในประเทศจีนการไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็เป็นแบบนี้ การมอบของให้กันหรือการมีผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและกัน ต้องให้ของที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ มิฉะนั้นทั้งสองฝ่ายจะเสียหน้า ยิ่งไปกว่านั้น อู่ตง และพวกเขาก็ดีกับหวังอันมากจริง หาหะ แม้จะไม่นับเรื่องเหล่านี้ คนอย่างอู่ตงและพวกเขาทั้งสี่คน ก็เป็นคนที่หวังอันอยากจะผูกมิตรด้วย นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายครั้งหลายเรื่องสำหรับคนธรรมดา การจะทำให้สำเร็จนั้นยากเย็นแสนเข็ญ แต่อาจจะเป็นเพียงแค่คำพูดคำเดียวของคนบางคน หรือแค่ตัวอักษรตัวเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแพะภูเขาไก่ป่าหรือแมวดาว หวังอันล้วนเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุด แม้ว่าความจริงแล้วจะต่างกันไม่มากนัก แต่ต้องให้เกียรติกันอย่างเต็มที่ จำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีใครโง่ ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ หลังจากขนเนื้อลงเสร็จอุตงและพรรคพวกก็รั้งให้หวังอันดื่มเหล้าด้วยกัน หวังอันคิดอยู่ครู่หนึ่ง นึกถึงเหล้าโสมที่บ้าน จึงพูดอย่างมีลับลมคมในว่าไว้วันมะรืนเถอะ มะรืนนี้ผมจะเอาของดีมาฝากด้วย ของดีอะไรทำไมต้องทำลึกลับขนาดนี้ด้วย หวังซุยดูจะสนใจมากรีบถามทันที อีกสามคนก็มองมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น หวังอันหัวเราะฮ่า หาหะ แล้วพูดว่าตอนนี้บอกไม่ได้แน่นอน ถึงตอนนั้นพวกพี่ก็จะรู้เอง ฮ่าฮ่าหวังซุยพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจว่าน้องชาย แกทำให้ฉันอยากรู้ขึ้นมาแล้วนะ ฮ่าฮ่าหวังอันไม่ได้ตอบ หัวเราะลั่นแล้วจะไปกล้าสงสัยฉันเหรอ ทั้งๆที่ฉันเป็นคนดีแท้ๆวันๆเอาแต่ หวังอันขี่เลื่อนไป ลูบคลำเงินก้อนใหญ่ในกระเป๋าเสื้อนวมฝ้าย ใบหน้าถึงได้ปรากฏรอยยิ้มตื่นเต้น เงินเยอะขนาดนี้จะใช้ยังไงหมด เขาขี่เลื่อนตรงไปยังสหกรณ์ ค้นหาคูปองที่มู่เสวียฉินคืนมา ใช้คูปองน้ำตาลและคูปองบิสกิตจนหมด ซื้อ น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดง1ชั่งและลูกอมแข็งอีก3ชั่ง ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ จึงหยิบ1กำมือยัดใส่กระเป๋าเสื้อนวม คูปองธัญพืชหยาบที่เหลืออีก200ชั่ง ก็แลกเป็นแป้งข้าวโพดทั้งหมด แล้วขี่เลื่อนกลับบ้าน ระหว่างทางผ่านตลาดในตัวอำเภอ หวังอันก็แวะซื้อถุงหนังสำหรับใส่น้ำ หรือใส่เหล้าอีก6ใบ ของเล่นชิ้นนี้เป็นของชาวโอโรจร ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริงยังดูสวยงามอีกด้วย หวังอันซื้อของสิ่งนี้ จุดประสงค์หลักคือเพื่อเอาไว้ใส่เหล้าให้พวกอู่ตงทั้ง4คน ระหว่างทางหวังอันขี่เลื่อนมือซ้ายคีบบุหรี่ มือขวาลูบเงินใบใหญ่ในกระเป๋า กำลังจินตนาการถึงชีวิตที่ดีในอนาคต โดยไม่รู้ตัว ก็มาถึงทางโค้งที่มักเกิดอุบัติเหตุนั่น ยังไม่ทันจะเลี้ยวโค้ง ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากข้างหน้า เสียงด่าทอและชกต่อย เมื่อได้ยินเสียงเหล่านี้ อารมณ์ดีๆของหวังอันก็ถูกขัดจังหวะทันที ให้ตายสิเขานึกย้อนไป ถึงที่ที่เคยเผากระดาษเงินกระดาษทอง หรือว่าพวกเขาจะขาดอะไรไป หวังอันมองซ้ายมองขวาอยากจะอ้อมไป แต่ที่เฮงซวยนี่เต็มไปด้วยพุ่มไม้ ต้องผ่านทางโค้งไปก่อนถึงจะมีทางให้เลื่อนผ่านได้ ซึ่งเป็นทางที่หวังอันเคยเจอเรื่องมา3ครั้ง และเคยเดินผ่านไปแล้ว3ครั้ง เมื่อนึกถึงเลข3หวังอันก็นึกถึงสำนวนที่ว่าเรื่องร้ายไม่เกิน3ครั้ง ความโกรธก็พลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวก็มองไปที่ที่เคย เผากระดาษเงินกระดาษทองอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่ามันใช้ได้ผลแค่ไม่กี่วัน จากนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หวังอันหยิบปืนเล็กยาว56ออกมา จากกระสอบใต้เสื่อฟาง ตรวจสอบง่าย หาหะ และหยิบปืนพก54กระบอกใหญ่ออกมาจากกระเป๋า ตรวจสอบอย่างรวดเร็ว บรรจุกระสุน ปลดเซฟ แล้วใส่กลับไปในกระเป๋า ในยามคับขันปืนพกนี่แหละดีที่สุด แต่ไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาว56หรือปืนพก54ทางที่ดีที่สุดคืออย่าใช้ ถ้าใช้แล้วต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ ผูกม้าตัวใหญ่ไว้กับต้นไม้ริมทาง หวังอันถือปืนเล็กยาว56แล้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ได้เดินเข้าไปอย่างผลีผลาม แต่เข้าไปในพุ่มไม้ก่อน แล้วค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มองผ่านช่องว่างของพุ่มไม้ หวังอันแอบมองไป พอเห็นก็ทำเอาหวังอันตกใจไม่น้อย ข้างหน้ามีคนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมี5คน อีกกลุ่มมี3คน ไม่ไกลกันนักมีม้าตัวหนึ่งผูกอยู่กับเลื่อน เลื่อนน่าจะเป็นของคนกลุ่ม3คน เป็นแบบแคบที่ใช้ในครอบครัว ในกลุ่ม5คนนั้นมี2คนที่หวังอันรู้จัก แม้จะไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่รู้ว่าเป็นลูกน้องเก่าของชิวปา และรู้ว่าหนึ่งในนั้นมีฉายาว่าจิ๋วจือ หรือเรียกว่าเสี่ยวจิ๋ว นิ้วก้อยข้างซ้ายของเจ้านี่ถูกตัวเองตัดทิ้ง ไม่ใช่ว่าเขาอยากตัดเอง แต่ถูกซ้อมแล้วโดนบังคับให้ตัด ก่อนที่จะตัดนิ้วก้อย เจ้านี่เป็นแค่ลูกกระจอก เป็นคนขี้ขลาดคนหนึ่ง หลังจากตัดนิ้วก้อยแล้ว เจ้านี่ก็กลายเป็นคนเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมมาก ในตัวอำเภอ เรียกได้ว่าทำเรื่องเลวร้ายจนฟ้าดินไม่ปราณีมานับไม่ถ้วน ในกลุ่ม3คนนั้นมีคนหนึ่งที่หวังอันรู้จักเช่นกัน ไม่ใช่แค่รู้จัก แต่เป็นญาติที่สนิทกันมาก เพราะเขาคือน้าของหวังอหลิวเต๋อหยวน ตอนนี้คุณน้านั่งอยู่บนพื้น ตัวสั่นเทากุมขาของตัวเองไว้ ดูเหมือนว่าขาจะบาดเจ็บจนเจ็บปวดทนไม่ไหว และที่ที่คุณน้านั่งอยู่นั้น บนพื้นยังมีคนนอนอยู่อีก2คนกำลังกุมท้องร้องโอดโอย ส่วนจิวจือถือปืนพก 54 กำลังชี้ไปมาที่หลิวเต๋อหยวน ตะคอกและข่มขู่ ไอ้แก่เอาของออกมาเดี๋ยวนี้นะ อย่าให้กูต้องฆ่ามึง ไม้ตะบองผุๆ2อันมึงจะหลอกใคร ลูกน้องอีกคนของชิวปาถือปืนกล่อง ยืนทำท่ากวนๆอยู่ข้าง หาหะสองคนนั้นเห็นแล้วอยากจะเข้าไปเตะสัก2-3ที อีก3คนก็ยืนในท่าทางต่างๆกันไป ยืนอยู่ข้าง หาหะ สีหน้าเรียบเฉย ในมือถือด้ามเสียม หนึ่งในนั้นมือซ้ายยังถือมีดเล่มหนึ่ง แต่ไม่ใช่มีดสั้น น่าจะเป็นมีดพก หวังอันเห็นแวบเดียวก็เลือดขึ้นหน้า นี่มันน้าแท้ๆของเขานะ ใครจะไปสนเรื่องนั้นเรื่องนี้อีก ยิงแม่งให้หมดก่อนแล้วค่อยว่ากัน รีบยกปืนขึ้นเล็งแล้วยิงไป2นัด ทันใดนั้นข้อมือข้างที่ถือปืนของจิวจือและลูกน้องอีกคนของชิวปา ก็มีเลือดสาดออกมา ราวกับดอกไม้สีเลือดบานสะพรั่ง ปืนในมือก็ร่วงลงพื้นตามไปด้วย ตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนของทั้งสองคน เสียงร้องนั้นดังสนั่นหวั่นไหว เสียงร้องนั้นกึกก้องสถานขุนเขา อีก3คนได้ยินเสียงปืน2นัด เพื่อนร่วมแก๊งที่ถือปืน2คนในพริบตาก็กลายเป็นสภาพนี้ ในใจก็รู้ว่าเจอ ตอแข็งเข้าแล้วรีบทิ้งด้ามเสียมแล้วหันหลังวิ่งหนี หวังอันกำลังโกรธจัด3คนนี้ถ้าไม่หนีอาจจะไม่โดนยิงแต่พอวิ่งหนี หวังอันก็ไม่มีทางปล่อยไปแน่ ปังปังปัง3นัดผ่านไป สามคนที่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกยิงที่เข่าทั้งหมด ล้มลงกับพื้น แล้วก็แหกปากร้องโหยหวนสุดชีวิต เสียงร้องโหยหวนนั้น ไม่ได้เบาไปกว่าสองคนแรกเลยแม้แต่น้อย หลังจากยิงไป5 นัด ความโกรธของหวังอันก็ลดลงบ้าง จึงเดินออกมาจากพุ่มไม้ วิ่งไปหาหลิวเต๋อหยวน รีบถามว่าน้าครับเป็นอะไรไหม หลิวเต๋อหยวนเห็นว่าเป็นหวังอันก็เจ็บจนเบ้หน้า บนใบหน้าก็ยังพยายามฝืนยิ้มออกมา สูดลมปากแล้วพูดว่าไม่เป็นไร แค่โดนท่อนไม้ฟาดที่ขา2 ที หวังอันได้ยินดังนั้นก็วางใจไปเปราะหนึ่ง แต่เห็นหน้าเจ็บขนาดนี้ ในใจก็รู้สึกไม่ดีอย่างยิ่ง จึงลุกขึ้นยืนอีกครั้ง หยิบท่อนไม้ที่3คนนั้นทิ้งไว้ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วเดินไปหาจิวจือ พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า แกไม่ไปปล่อยเงินกู้ดีๆของแก ทำไมมาทำอาชีพปล้นชิงเขาแบบนี้ ต้องบอกว่าจิวจือนี่ใจแข็งจริง หาหะ หลังจากร้องโหยหวนไปหนึ่งครั้งก็ใช้มือซ้ายกุมข้อมือขวาไว้ แม้สีหน้าจะยังคงบิดเบี้ยว แต่กลับพูดได้นิ่งขึ้น โทษนึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็เป็นไอ้บ้าใหญ่นี่เอง แกกล้าลงมือไม่กลัวกูไปแก้แค้นครอบครัวแกเหรอ หวังอันได้ยินดังนั้นก็หัวเราะทันที แล้วก็ใช้สองมือจับปลายด้ามเสียม เหวี่ยงแขนสุดแรง ฟาดด้ามเสียมเข้าไปที่ปากของจิวจือ เต็มแรง ด้ามเสียมนั้นปลายด้านหนึ่งจะเรียวด้านหนึ่งจะหนา โดยรวมแล้วไม่ใช่ท่อนไม้กลมแต่เป็นแบบแบน หนาและใหญ่กว่าด้ามจอบหรือด้ามพลั่ว ด้านที่หนาใช้สำหรับใส่หัวเสียม ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้ามเสียมถือเป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้บ่อยที่สุด ของสิ่งนี้แข็งแรงทนทานมาก ไม่หักง่าย หาหะ ที่สำคัญคือความยาวกำลังพอดี ใช้ถนัดมือมาก แถมยังออกแรงตีคนได้เจ็บถึงกระดูก ไม่ใช่เจ็บแค่เนื้อแต่เจ็บถึงกระดูก จิวจืออาจจะคิดว่าหวังอันไม่กล้าตี ประกอบกับมือขวา โดนยิงที่ข้อมือจึงไม่ได้ป้องกันตัวเลย แล้วก็ได้ยินเสียงกระดูกกรามของจิวจือดังแกรบ เสียงดังฟังชัดจากนั้นก็เป็นเสียงของจิวจือที่อู้อี้ ฟังไม่เป็นภาษา ในเมื่อเริ่มตีแล้วหวังอันก็ไม่มีทางหยุดมือด้ามเสียม ฟาดไม่ยั้งจนจิวจือสลบไปในที่สุด หวังอันมองจิวจือที่สลบไป รู้สึกว่ายังไม่ค่อยวางใจ แต่ตอนนี้คนเยอะเกินไปไม่กล้าใช้ปืนอีก ไม่อย่างนั้นแม้จะมีเส้นสายของอุตง ตัวเองก็จะเจอปัญหาใหญ่มาก ถือด้ามเสียม เดินไปหาไอ้หนุ่มที่ยืนทำท่ากวนๆก่อนหน้านี้ ยืนอยู่ข้าง หาหะ ไอ้หนุ่มนี่ใจไม่สู้เท่าจิ๋วจือ ตอนนี้ยังคงร้องโอดโอยอยู่ พอเห็นหวังอันเดินเข้ามา ก็ร้องให้ขี้มูกโป่งขอความเมตตา พี่ชายพี่ชาย ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย ผมไม่กล้าอีกแล้ว จริงๆแล้วคนแรกที่หวังอันอยากจะตี ก็คือไอ้หมอที่ทำท่ากวนๆนี่แหละ หมั่นไส้ที่มันทำเก่ง ดังนั้นก็ฟาดด้วยด้ามเสียมอีกชุดใหญ่ ฟาดไม่เลือกที่สุดท้าย ก็ฟาดไปที่หัวของไอ้หนุ่มนี่ จัดการน็อกไอ้หนุ่มนี่สลบไปได้อย่างสวยงามอีกครั้ง ไม่ได้สนใจสามคนที่กอดขาโอดโอยอยู่ หวังอันหันกลับมาหาคุณน้าหลิวเต๋อหยวนอีกครั้ง ตอนนี้หลิวเต๋อหยวนและอีกสองคนได้ช่วยกัน พยุงกันลุกขึ้นยืนแล้ว แต่ดูเหมือนทุกคนจะโดนซ้อมมาหนัก เดินกระเพลกกันทุกคน และยังคงใช้มือนวดตามตัวเป็นพัก หาหะ หลิวเต๋อหยวนและพวกอีกสองคนเห็นหวังอันเดินกลับมา อีกสองคนแม้จะเจ็บจนเบ้หน้า แต่ก็ยังคงทนความเจ็บปวดขอบคุณหวังอันไม่หยุด หวังอันไม่ได้มองสองคนนั้นเลยแม้แต่น้อย เพราะไม่รู้จักพวกเขา หวังอันแค่ต้องการช่วยน้าของเขา สองคนนั้นแค่โดนลูกหลงไปด้วยเท่านั้น ดังนั้นจึงพูดไปตามมารยาทไม่กี่คำ น้าไม่เป็นไรแล้วเสี่ยวอันแผลแค่นี้เรื่องเล็ก แกดูสิว่าจะจัดการคนพวกนี้ยังไงดี อย่าให้พวกมันมาแก้แค้นแกทีหลังนะ หลิวเต๋อหยวนพูดด้วยสีหน้ากังวลและจนใจ สามคนของหลิวเต๋อหยวนได้เห็นกับตา ถึงความโหดเหี้ยมและป่าเถื่อนของหวังอัน อีกสองคนรอดตายมาได้ ตอนนี้ก็ดีใจแค่ที่รอดชีวิต แน่นอนว่าไม่คิด กังวลว่าหวังอันจะถูกแก้แค้นในอนาคตหรือไม่ ดังนั้น ตอนนี้ทั้งสองคนนอกจากจะรู้สึกขอบคุณหวังอันแล้ว ก็ไม่มีสีหน้ากังวลใดๆปรากฏออกมาเลย แต่นี่ก็คือสันดานมนุษย์ ไม่ว่าสองคนนั้นจะคิดอย่างไร หวังอันก็ไม่สนใจ เพราะหวังอันไม่ได้มองสองคนนั้นตั้งแต่แรกแล้ว หวังอันได้ยินคำพูดของหลิวเต๋อหยวน แล้วมองไปที่ไอ้พวกห้าตัวที่นอนอยู่บนพื้น คิดดูแล้วนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง หาหะ แล้วพูดว่านะครับพวกน้าดูพวกมันไว้ เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนที่ที่ว่าการอำเภอ ให้เขามาจัดการดูปืนพกสองกระบอกนั่นไว้ให้ดี อย่าให้พวกมันแตะต้องได้ พวกน้าก็อย่าแตะต้องนะหวังอันพูดพลาง ยื่นด้ามเสียมในมือให้หลิวเต๋อหยวน หวังอันหันหลังกำลังจะไป ก็ได้ยินหนึ่งในสองคนที่มากับหลิวเต๋อหยวน พูดขึ้นว่าเต๋อหยวน หรือว่าพวกเรากลับไปก่อนดีไหม แกอยู่รอที่นี่ไปก่อน หวังอันได้ยินดังนั้น ที่อารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ก็โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงทันที นี่มันคนเหี้ยอะไรวะเนี่ย หวังอันขี้เกียจจะพูดด้วยซ้ำ หันกลับไปอีกครั้ง แต่เข้าไปที่คนที่พูดนั่นทันที คนนั้นไม่ทันได้ระวังตัว โดนหวังอันเตะกระเด็นไปไกลเกือบ2 เมตร ล้มลงนอนกับพื้นทันที คนนั้นโดนเตะไปหนึ่งที ยังไม่ทันจะรู้ตัว ก็โดนฝ่าเท้าของหวังอันกระหน่ำซ้ำ หวังอันไม่พูดอะไร กระทืบคนนั้นไม่ยั้ง เตะจนคนนั้นร้องโหยหวน ร้องขอความเมตตาไม่หยุดขณะที่ขอความเมตตา คนนั้นยังพูดว่าแกตีผิดคนแล้ว ดูเหมือนคนนั้นจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมหวังอันถึงเตะเขา หลิวเต๋อหยวนต้องเข้ามาห้ามแน่นอน แต่เนื่องจากเคลื่อนไหวไม่สะดวก จึงได้แต่ห้ามด้วยปาก ตะโกนไม่หยุดว่าเสี่ยวอันเสี่ยวอันอย่าตีเลย อีกคนหนึ่งไม่ได้ห้ามและไม่ได้พูดอะไร ดูเหมือนจะสะใจด้วยซ้ำ ราวกับว่าหวังอันกำลังตีคนนั้น เขาก็ดีใจเป็นพิเศษส่วนทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คงมีแต่หลิวเต๋อหยวนและพวกเขาอีก3คนเท่านั้นที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง เหตุผลที่หวังอันถูกเรียกว่าต้าเฟิงจือไอ้บ้าใหญ่ ก็เพราะว่าถ้าไม่ลงมือก็แล้วไป แต่ถ้าลงมือเมื่อไหร่ก็จะสู้แบบเอาเป็นเอาตาย และเมื่อเริ่มสู้แล้ว ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังทั้งนั้น ชาติที่แล้วก็เป็นแบบนี้ ชาตินี้ก็ยังเป็นแบบนี้ กลับมาเกิดใหม่ก็ยังคงเป็นเช่นเดิม นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสันดอนขุดง่าย สันดานขุดยาก คุณนึกภาพชายชราอายุ60กว่า สู้กับคนอื่นแบบเอาเป็นเอาตายในบาร์ได้ไหม ภาพนั้นไม่ได้ไปกว่าการต่อสู้ของคนหนุ่มสาวเลย เลือดสาดกระจายเหมือนกัน หวังอันเตะครั้งนี้ ทำให้ตัวเองเหนื่อยหอบเลยทีเดียว ยืนหอบหายใจแรง จริงๆแล้วการต่อสู้เนี่ย ไม่ได้เบาไปกว่าการใช้แรงงานเลย มันเหนื่อยมากจริงๆและคนทั่วไปเวลาต่อสู้ ตอนเริ่มต่อสู้อะดรีนาลีนจะพลุ่งพล่าน สู้ได้อย่างดูเดือด แต่สู้ไปสู้มาก็จะพบว่า ยิ่งสู้ยิ่งหมดแรง เพียงครู่เดียวก็ทำให้คนทั่วไปเหนื่อยหอบได้แล้ว หวังอันแม้จะไม่ได้ฝึกวรยุทธ์ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนทั่วไป เพราะการต่อสู้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน ยิ่งสู้บ่อยความอดทนก็จะยิ่งมากขึ้น หลังจากเตะคนนั้นเสร็จหวังอันก็ไม่ได้มองเขาอีก บอกลาหลิวเต๋อหยวนแล้วก็หันหลังเดินจากไป ขี่เลื่อนม้าไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าหวังอันก็มาถึงบ้านของอู่ตง อู่ตงและพรรคพวกอีก4คนกำลังเล่นไพ่อยู่ ดูจากเงินบนโต๊ะก็รู้ว่า4คนนี้แค่กำลังเล่นฆ่าเวลา เพราะแม้ว่าแต่ละคนจะมีเงินปึกหนา แต่ทั้งหมดเป็นธนบัตรใบละ1เฟิน แต่ละคนมี ปึกใหม่เอี่ยม 2-3 ปึก ไม่รู้ว่าไปหาเงิน1เฟินมาจากไหนกัน เห็นหวังอันกลับมาอีกครั้ง ทั้ง4คนก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หวังอันไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เล่าเรื่องราว ทั้งหมดให้อู่ตงและพรรคพวกฟังอย่างละเอียด อู่ตงยังไม่ทันได้พูดอะไร หวังซุยก็กระโดดลงจากเตียงแล้ว หลังจากหวังซุยลงมา อีก3คนก็ลุกตามลงมาใส่รองเท้า ไม่น่าแปลกใจที่อู่ตงบอกว่าหวังซุยเป็นคนจริงจังมาก เรื่องนี้ก็พอจะมองออก แม้ว่าอู่ตงและพวกเขา อีก3คนก็เป็นคนที่ไม่ทิ้งเพื่อนเช่นกัน แต่การกระทำของหวังซุยไม่ว่าใครเห็น ก็ต้องยกนิ้วให้ พอเดินออกมานอกบ้าน อู่ตงก็สั่งว่าเราไปที่สถานีตำรวจก่อน หวังอันขี่เลื่อนม้า พาอู่ตงและพวกเขาอีก4คน ตรงไปยังสถานีตำรวจ สถานีตำรวจในตอนนั้น อยู่ในบริเวณลานกว้างชายขอบของตัวอำเภอ ใหญ่กว่าที่ว่าการอำเภอเสียอีก ข้างในมีบ้านชั้นเดียวหลายหลังมาก บ้านเยอะคนก็เยอะ เพราะในตอนนั้น อาจจะเป็นเพราะเรื่องของพวกลิงทางใต้ ในอำเภอจึงมีทหารประจำการอยู่ จำนวนก็ไม่น้อยเช่นกัน เพราะมณฑลเฮยหลงเจียงเป็นเขตอุตสาหกรรมหนัก ก็ต้องปกป้องให้ดี พอไปถึงประตูใหญ่ยามก็ไม่ให้เข้าแน่นอน หลังจากอู่ตงและหวังช่วยแสดงบัตรประจำตัว ก็มีแค่2คนนั้นที่ได้เข้าไปในลาน หวังอันหยิบบุหรี่ออกมา กำลังจะให้เฮอาเลี่ยงและหมากัวเฉียงคนละมวน มากัวเฉียงก็ปัดมือแล้วพูดว่าสูบของฉัน แล้วก็หยิบซองบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าดึงออกมา3มวน แล้วก็หยิบไฟแช็กออกมาจุดให้ทั้ง3คน บุหรี่ของหมากัวเฉียงไม่มีตัวอักษรอะไรเลย เป็นแค่ซองบุหรี่สีขาว และซองบุหรี่นี้ก็ทำ ดูแล้วค่อนข้างจะเรียบง่ายมาก หลังจากทั้ง3คนสูบบุหรี่ไป1คำ เฮอาเลี่ยงก็ยิ้มแล้วพูดกับหวังอันว่า แกนี่มันดุจริงๆนะ คนเดียวจัดการไป5คนเลย กำลังลิ้มรสบุหรี่นี้อยู่ แต่สำหรับคนอย่างหวังอันที่ บุหรี่1ซองสูบได้10วันครึ่งเดือน ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง รสชาติของบุหรี่นี้ก็พอๆกับบุหรี่ช้างไปซาน ได้ยินคำพูดของเฮอาเลี่ยง หวังอันก็หัวเราะแห้ง หาหะ แล้วพูดว่าก็เพราะมีพวกพี่คอยหนุนหลัง ไม่อย่างนั้นต่อให้ผมใจกล้าแค่ไหน ก็คงกลัวจนหัวหดไม่กล้าทำแบบนี้หรอก มากัวเฉียงหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วพูดว่า ตงจือ เล่าให้พวกเราฟังหมดแล้ว ฉายาไอ้บ้าใหญ่ของแก สมคำร่ำลือจริง หาหะ หวังอันพูดอย่างเขินอายว่าข่าวลือครับ ทั้งหมดเป็นข่าวลือ ผมเป็นคนดีบริสุทธิ์ไม่เคย ทำเรื่องผิดกฎหมายเลยฮ่าฮ่า หาหะ ฉันชอบดูแกพูดจาเหลวไหลหน้าตาเฉยนี่แหละ เฮอาเลี่ยงพูดพลางหัวเราะ ขณะที่พวกเขากำลังคุยเล่นกันอยู่ ก็เห็นรถบรรทุกคันหนึ่งขับออกมาจากในลาน กระบะรถคลุมด้วยผ้าใบ มองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไร แต่อุตงนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ รถบรรทุกจอดข้างๆเลื่อนม้า หวังซุยกระโดดลงมาจากท้ายรถบรรทุกตามมาติด หาหะ แล้วหวังซุยก็พูดว่าไปกันเถอะ ให้ม้าวิ่งเร็วหน่อย พวกเรานำทางไปข้างหน้า ได้เลยพวกนาย3คนจับให้แน่นนะ หวังอันตะโกนแล้วหันกลับไปมอง แล้วก็ตะโกนเสียงดังว่าย่า ตอนนี้ม้าตัวใหญ่นี้เริ่มจะเข้าใจภาษามนุษย์มากขึ้นเรื่อย หาหะ หวังอันแทบจะไม่ต้องใช้แส้เลย แค่ฟังจากเสียงตะโกนของหวังอัน ก็รู้ว่าควรจะวิ่งอย่างไร ฉันเห็นดอมวิ่งช้าก่อน แล้วก็เริ่มวิ่งเหยาะ หาหะ อุตงขับรถบรรทุกตามมาติด หาหะ มุ่งหน้าไปยังทางโค้งเฮงสวยนั่น ระยะทางจากนี่ไป ถึงอำเภอเป่ยเหยียนอูหยวนห่างออกไปประมาณ10 ลี้ ด้วยความเร็วของม้าใหญ่ที่วิ่งสุดฝีเท้า ใช้เวลา 14-15 นาทีก็ถึงที่หมาย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ หวังอันและพวกอีก4คนก็เห็นภาพที่น่าขบขันอย่างยิ่ง3คนที่โดนยิงที่เขาคลานไปได้100 กว่าเมตรแล้ว แต่ทิศทางที่คลานไปคือทิศทางของหมู่บ้านหยางสู้ถุน ไม่ใช่ทิศทางของตัวอำเภอ ส่วนหลิวเต๋อหยวนและคนที่ไม่ได้โดนหวังอันซ้อม ตอนนี้กลับไม่สนใจ3คนที่พยายามจะหนี แต่ละคนถือด้ามเสียม กำลังชี้ไปที่จิ๋วจือ และคนที่ทำท่ากวนๆตะคอกใส่ และยังยืนห่างจากจิ๋วจือและพวกพอสมควร กล้าแต่พูดแต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้ และข้างหลังของสองคนนั้นคือปืนพก2กระบอก หลิวเต๋อหยวนและพวก ถือว่าทำตามคำสั่งของหวังอันอย่างสมบูรณ์แบบ เฝ้าปืนไว้ห้ามแตะต้อง และไม่ให้จิ๋วจือและพวกแตะต้องด้วย จริงๆแล้วหลิวเต๋อหยวนและพวกก็รู้ ว่าสองคนที่เคยถือปืนนั่นแหละคือหัวโจก เฝ้าหัวโจกไว้ก็พอแล้ว ประเด็นคือหลิวเต๋อหยวนและพวกก็บาดเจ็บไม่น้อยเช่นกัน ส่วนคนที่โดนหวังอันซ้อม ตอนนี้กำลังนอนอยู่บนเลื่อนม้าที่ไม่ไกลออกไป